ในช่วง high season เอาช่วงวันเข้าดาวนี่เนาะ เอ่อเราจะมีรายได้ประมาณสามแสนบาทโดยเฉลี่ยทุกต่อวันนะครับ ต่อวันเนี่ยประมาณสามแสนบาทตอนนี้ occupancy เหลือครึ่งเดียวที่ผ่านมานะครับก็คือแสนห้าหมื่นบาทแต่ไม่ได้แสนห้าหมื่นบาทนะฮะ ราคาขายเนี่ยถูกลงไปอีกครึ่งหนึ่ง เพราะนั้นเหลือแค่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทในสามแสนบาท เหลือไม่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะนั้นอันนี้คือรายได้จริงที่เกิดขึ้นในปีนี้
จาก
นะครับ
พีคๆคือขายเป็นราคา
จากเดิมเคยได้สามแสนบาท
พันสองพันจากห้องแต่ตอนนี้เหลือ
พันสองพันสี่ตอนนี้เหลือหกร้อยบาท ยัง occupancy เหลือครึ่งเดียว
อืม
<laughs> แล้วจะไปเหลือรายได้อะไรแล้วเดี๋ยวต้องประคองพนักงานอีกกี่สามสี่สิบคนเนี่ยไปอีกกี่เดือน
ตอนนี้มันก็หมดฤดูกาลเอ้ยหมดช่วง
ใช่ ใช่
หยุดพักการท่องเที่ยว
หมดแล้ว
โอเคได้ครับ
สาม อ่ะถามยังไงนะ
ครับพูดถึงว่าปัจจุบันเนี่ยเออเห็นได้ได้จากในช่วงเขาเรียกต้นปีเออปีใหม่ปีเนี้ย
อืม
นักท่องเที่ยวแทบจะไม่ค่อยเข้ามาพักในเมืองแต่ส่วนใหญ่นะจะออกไปอยู่อ่าตามแหล่งท่องเที่ยวตามทำธรรมชาติหรือว่า
ครับ
อ่ารีสอร์ทต่างๆเนี่ยพูดถึงจากตอนเนี้ยจะต้องปรับตัวยังไงเพื่อ ให้โรงแรมยังคงอยู่ได้ครับ
คือด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาสองปีเนี่ยนะครับแล้วก็ ประชากร นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีพฤติกรรมในการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป นะครับจากการที่มาท่องเที่ยวในเมืองแล้วก็ออกไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติเพิ่มขึ้น ผลกระทบโดยตรงที่สุดเลยก็คือผู้ประกอบการโรงแรมที่อยู่ในเมือง นะครับในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็แบกรับภาระต้นทุนมาสองปี ส่วนใหญ่ๆเลยก็จะปิดตัวไป นะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ยังคงอยู่ได้เนี่ยก็เรียนรู้ในเรื่องของการประคองการลดต้นทุน การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลหรือพนักงานเนี่ยให้มีการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันแล้วก็ทำงาน หลายหน้างานมากขึ้นนะครับหรือว่า multi multi job นะครับเพราะนั้นสิ่งเนี้ย ทางผู้ประกอบการก็เลือกที่จะไม่ไม่จ้างงานเพิ่มนะครับแล้วก็ทางภาครัฐเองเนี่ยโดยเฉพาะนโยบายของทาง ท่านนายกรัฐมนตรีที่ออกมาเมื่อคราวที่แล้ว นะครับในการที่จะให้การสนับสนุน โคเพ นะครับก็คือช่วยในเรื่องของการจ้างงานอยู่สามเดือนซึ่งจะหมดในเดือนมกราคม นะครับสิ่งที่เราจะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยด้วยพฤติกรรมที่ของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางภาครัฐเนี่ยจะได้ช่วยสนับสนุนโครงการนี้ต่อไป นะครับขยายโครงการนี้ต่อไปนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นะครับเพราะตรงนี้ถือว่าเป็นการลด ต้นทุนของผู้ประกอบการโดยตรงนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นต้นทุนหลักเนี่ยก็คือค่าไฟ นะครับซึ่งถือว่าสูงมากผมได้ทำการเรียกร้องไปสองปีแล้ว นะครับในการที่จะขอให้ทางภาครัฐได้ช่วยมาแบกแบกรับภาระต้นทุนของกลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเท่านั้นนะครับเช่นกลุ่มธุรกิจโรงแรมนะครับกลุ่มธุรกิจ ร้านอาหารบางประเภทร้านขายของที่ระลึกต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับถือว่าเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงพอสมควร นะครับก็โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็ถือว่าได้รับผลกระทบเยอะนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการพิจารณานะครับเรื่องของภาษีต่างๆที่ช่วยลดต้นทุนผู้ประกอบการ นะครับแต่ด้วยจังหวะตรงนี้เนี่ยถือว่ามีการเลือกตั้งท้องถิ่นที่หมดไปนะครับทั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งเทศบาลแล้วก็ล่าสุดอบตนะครับตรงนี้ในแต่ละส่วนงานเองเนี่ยท้องถิ่นก็จะมีงบส่วนตัวกันนะครับผมอยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยได้วางมาตรการการท่องเที่ยวปลอดภัยการดูงานปลอดภัยการเดินทางท่องเที่ยวปลอดภัยนะครับข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาคนะครับโดยการใช้งบท้องถิ่นอย่างนี้นะครับเพื่อโดยการกำหนดเงื่อนไขเช่นการฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนขึ้นทัวร์นะครับแล้วก็กำหนดสถานที่นะครับ ในการที่จะมาศึกษาดูงานท่องเที่ยวนะครับกับกลุ่มอุตสาหกรรมโรงแรมนะครับที่เขามีใบประกอบการที่สามารถผ่านระบบ สาธารณสุขหรือว่าระบบชาพลัสต่างๆที่ทางรัฐบาลได้วางมาตรการไว้เพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการต่างๆที่ เป็นภาระต้นทุนของผู้ประกอบการให้ดำเนินการไปเนี่ยแต่ไม่มีเรื่องของการตลาดส่งเสริมให้เราได้รับผลประโยชน์จากการที่ผลักดันธุรกิจเราเข้าไปสู่มาตรฐานนั้นเลย การเดินหน้าองค์กรเอา ธุรกิจของเราเข้าไปสู่มาตรฐานต่างๆที่ทางภาครัฐกำหนดมามันมีต้นทุนหมด นะครับผู้ประกอบการก็แบกรับต้นทุนในการที่จะผลักดันและขับเคลื่อนเพื่อที่จะหวังว่าทางภาครัฐจะเป็นแกนหลักหรือแกนกลางในการขับเคลื่อนนะครับเรื่องของการตลาดนำผลประโยชน์กลับมาสู่ผู้ประกอบการนะครับแต่ที่ผ่านมาไม่มีครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ด้วยภาวะแบบนี้นะครับการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไปต้นทุนที่สูงขึ้นเหลือเกินนะครับผมไม่อยากที่เห็นให้มีการปิดตัวมากกว่านี้อีก นะครับก็อยากจะขอร้องแล้วก็ร้องเรียนครับว่าให้ทางภาครัฐได้ช่วยกันสนับสนุนนะครับในการเรื่องของการลดต้นทุนเรื่องของโคเพภาษีต่างๆนะครับการช่วยจ่ายค่าเงินเดือนพนักงานแล้วก็ภาษีต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวนะครับโดยการใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งภาครัฐเองนะครับเพื่อเพื่อสนับสนุนองค์กร หรือว่าหน่วยงานท่องเที่ยวที่ได้ผลักดันตัวเองได้ขับเคลื่อนตัวเองนะครับผ่านมาตรฐานต่างๆของทางภาครัฐที่กำหนดในการพัฒนาการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเช่นคาพลัสนะครับก็ขอบคุณครับ มันจะเดินหน้ากันไปได้อีกสักกี่ราย อุตสาหกรรมพวกโรงแรมที่มีขนาดกลางขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ